ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นลินงวดประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ ห้า ฟัน หนึ่ง ห้า ชุด สาม ตัว สาม ห้า หนึ่ง เจาะ ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก และ หนึ่ง เจ็ด ชุด สาม ตัว สาม แปด หนึ่ง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลิน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ